สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การชมคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหมออ้อยนักพยากรณ์ไพ่นาคราชศาสตร์ทางดวงดาว ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนนี้และทุกท่านที่ทำคลิป ในช่อง YouTube อ่ะ ที่หมออ้อยทำคลิปในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา เปิดศักราชใหม่ เปิดทรัพย์รับโชค ร่ำรวยปังๆกับทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จน เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ มีความสุข เจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน สุขภาพแข็งแรง สมมุ่งสมมาตร สมปรารถนา สมศีลสมธรรม สมร่ำสมรวย สมสวยสมงาม เงินไหลนองทองไหลมาหลั่งมาท่วมท้นหลั่งล้นมากหลายฉับพลันทันที ฉับพลันทันที ฉับพลันทันที โอมสโหมรวยร่ำรวยทุกวินาที สนใจที่จะดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อย และเสริมดวงบูชาดวงพิชัยสงครามกับหมออ้อยได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ไอ ดี ไลน์ punyawat dot oil ขอบคุณสำหรับการติดตาม ราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม การงานของชาวราศีธนู ตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงดาวโคจรกุมลัคนาสิ่งที่เกิดขึ้นในด้านการงานจะพบกับความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือ ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านสูงขึ้น มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้เงินจากการถูกเชิญให้ไปถ่ายทอดความรู้ ในเรื่องการงานและท่านก็มีความสามารถและก็ถนัด ในการงานของท่านที่เขาเชิญให้ไป พูดอะค่ะ การเงินดีขึ้นมากกว่าเก่าค่ะ เงินจากอสังหาริมทรัพย์ได้เงินจากแดนไกลหรือเงินต่างประเทศ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องการเงิน ลาภผลเงินทองเข้ามาไม่ขาด วางแผนที่จะกู้เงินก็สำเร็จ คือจะมีการอนุมัติเกิดขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยท่านกู้เท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน แต่ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่จะผ่านแล้วนะคะ การเงินก็เริ่มดีขึ้นชาวธนู ความรักคนโสด พบเจอคนถูกใจแบบไม่คาดคิดคาดฝัน มีโอกาสนะคะ เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาด้วย ลักษณะของความสัมพันธ์คือแบบลับๆไม่เปิดเผย รักกันแบบเงียบๆไม่พร้อมบอกใคร ทั้งนี้ท่านต้องระวังการคบหาด้วยนะคะ ตรวจสอบดีๆ สำหรับคนโสดคนมีคู่ ท่านและคู่ครองคนรักทำกิจกรรมร่วมกัน หารือวางแผนหารือลงทุนร่วมกัน มีโอกาสที่จะได้ครอบครองทรัพย์สินบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตา คนโสดน่ะ ต้องการที่จะเดินทางไกลนะคะช่วงนี้จะมีการปลีกวิเวกนะคะสำหรับคนโสดนะต้องขอย้ำนะคะคือมีการปลีกวิเวกในลักษณะที่ว่ารักสงบอยากอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆอยากเข้าใกล้ศาสตร์ลี้ลับนะคะลางสังหรณ์แม่นมากอยากอยู่ในสถานที่สัปปายะหรือบางท่านอาจอยู่ในสถานที่ที่ไม่อาจเปิดเผยได้นะคะคือคนโสดจะประมาณนี้นะคะเดือนนี้นะคะเขาเรียกซึ้งในรถพระธรรมแล้วก็ก็ก็มีอาการอย่างนี้ ข้อควรระวัง ท่านอาจเจอมิจฉาชีพฉกฉวยของมีค่า นะคะในเดือนนี้มีโอกาสต้องใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์ให้ระวังการตัดสินใจผิดพลาด แก้เคล็ดเสริมดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถวายสังฆทานอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรถวายสังฆทานนะคะเป็นสังฆทานธรรมดาหรือว่าสังฆทานยาก็ได้นะคะแล้วก็ทำบุญลงศพพร้อมกับผ้าขาวห่อศพ หมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรปีใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีธนู ทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสิ่งดีๆจงเกิดขึ้นกับชาวธนูทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ